สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butter Station by Chef Smite นะครับสำหรับช่องนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการทำขนมนะครับ การทำอาหารนะครับ จะมีไลฟ์สไตล์บ้างนะครับ ผสมกันไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเมนูที่จะมาแนะนำนะครับ ให้ทุกคนได้ไปทดลองทำกันนะครับเผื่อจะได้มีช่องทางในการทำหารายได้นะครับที่จะมีรายได้เสริมนะครับ ก็เป็นคุกกี้นะครับคุกกี้ MATCHA ALMOND สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำกันในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในครั้งต่อไปนะครับ อยากจะดูคลิปต่างๆนะครับ ในช่องนี้ก็จะมีหลากหลายเมนูนะครับ สามารถไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ ใช้เนยนะครับที่มีความ นิ่มนะครับ แต่ไม่ถึงกับเหลวนะครับ อาจจะเอามาตั้งไว้สักพักนะครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับ ผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้นะครับ เราก็จะผสมเนยนะครับกับน้ำตาลทรายนะครับ เข้าด้วยกัน โดยใช้เป็นพายพลาสติกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่ยังไม่มี เครื่องตีนะครับ ก็ใช้มือแล้วก็เป็นโบชามใบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีพายพลาสติกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ จากนั้นก็มีไข่แดงนะครับ แล้วก็กลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็คนนะครับให้ สัดส่วนทั้งหมดเข้ากันนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมนะครับเข้ากันแล้วนะครับ พอประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องถึงกับน้ำตาลละลายมากนะครับ แล้วก็ใส่ แป้งเค้กนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงMATCHAนะครับ เป็นผงMATCHAญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นผงชาที่บดละเอียดแล้วนะครับ เกรดดีนะครับ แล้วก็ตามด้วย เบกกิ้งโซดานะครับ แล้วก็ผงฟูนะครับ จากนั้นเราก็ร่อนนะครับ ให้แป้งนะครับเข้ากับเนยแล้วก็น้ำตาลในส่วนแรกที่เราผสมไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วย ผงอัลมอนด์นะครับ แล้วก็คน ทุกอย่างนะครับให้เข้ากันนะครับ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็มาแบ่งเป็น ก้อนนะครับให้เท่าๆกันนะครับอาจจะเป็นก้อนละสักประมาณยี่สิบกรัมก็ได้นะครับหรือว่า เป็น ก้อนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็วางบนลง แผ่นซิลิโคนอบนะครับหรือจะเป็นกระดาษไขสำหรับอบก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็กดให้ คุกกี้มัทฉะนะครับอัลมอนด์ของเราให้ แบนๆลงนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบนมากนะครับ พอเวลาเราอบแล้วคุกกี้ก็จะขยายตัวอีกนะครับ เราก็จะอบในอุณหภูมิหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าองศาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบห้านาทีนะครับ เราก็จะได้คุกกี้ MATCHA ALMOND นะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ได้ดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันไปแล้วนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้ไม่ยากนะครับซึ่งก็เป็นสูตรง่ายๆที่ผมมาแนะนำนะครับทุกคนให้เอาไปทำกันได้นะครับเผื่อจะเป็นอาชีพเสริมนะครับอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับในอาชีพการทำขนมและก็การทำอาหารนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะมีสาระดีๆนะครับเมนูต่างๆมาแนะนำเพื่อนๆต่อไปในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ